ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเรียนหน่วยเรื่องวันแม่นะคะ วันแม่ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมนะคะ ค่ะ สัญลักษณ์ของวันแม่คือดอกมะลิสีขาว เราไปดูพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านกันค่ะ พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านมีโครงการศูนย์ศิลปาชีพบางไทร โครงการป่ารักน้ำค่ะ ความรักของแม่ที่มีต่อลูกค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย เรามาตอบแทนพระคุณของคุณแม่กันค่ะ รักแม่มากๆนะคะ พระคุณของแม่มากล้นเหลือเกินค่ะ